สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลแล้วเริ่มต้นกันที่เคลเลเฮอร์อย่างหล่อโจนโดดเด่นตะเกียนข้างลิเวอร์พูลเกมเฉือนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับการันตีคว้าตั๋วเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จฐานเป็นแชมป์กลุ่มดีแน่นอนแล้วด้วยการเปิดลังแอนฟิลด์พิชิตอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม หนึ่งศูนย์ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาถึงแม้เป็นอีกเกมที่บรรดาลูกทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปยังเล่นไม่เต็มศักยภาพโดยเฉพาะแนวรุกแต่ก็ดีพอที่จะคว้าชนะจากประตูของเทอร์ทิโจนในช่วงครึ่งเวลาหลังนี่คือผลสอบของนักเตะแต่ละคนแมตช์แมตช์นี้นะครับซึ่งเห็นฟอร์มของหนุ่มหน้าใสอย่างเควินเคลเลเฮอร์แล้วนะครับงานนี้อาเรียนมีหนาวแน่นอนนะฮะเราไปชมเกรดนักเตะลิเวอร์พูลในเกมเกมนี้กันเลยนะครับบอกได้เลยว่าอย่างล่ะ เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูเควินเคลเลเฮอร์ได้รับไป แปดจุดห้า คะแนนแล้วก็เป็น Man of the Match ในแมตช์นี้เลยนะฮะโอ้เรียกได้ว่าลงเล่นแมตช์แรกก็เป็น Man of the Match ไปเลยนักทวารมือสามหน้าหล่อชาวไอริชในวัย ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นได้สตาร์ทเป็นตัวจริงแบบเซอร์ไพรส์แต่ก็ทำผลงานได้น่าประทับใจเลยทีเดียวกับการสัมผัสเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาช่วงครึ่งแรกมีเซฟสวยๆถึงสองครั้งและครึ่งหลังอีกสองครั้งโดยเฉพาะช็อตเซฟลูกโขกของคลาสยานฮุนตลาบอกได้เลยว่าสำคัญมากๆนะครับไม่อย่างนั้นแล้วโดนตีเสมอนะฮะโอ้เด็ดจริงๆนะฮะพ่อหนุ่มรูปหล่อหล่อจริงๆนะฮะหน้าใสอย่างกับบอยแบนด์ เนโกวิลเลียมได้รับไปเจ็ดคะแนนแม้เป็นจุดที่คู่แข่งเน้นโจมตีแต่เขารับดึงได้ดีมากเมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆเกมที่ผ่านมาแถมมีทีเด็ดในการเติมเกมรุกอีกด้วยซึ่งก็รวมถึงลูกเปิดที่เป็นแอสซิสต์ให้กับเคอร์ติส โจนทำประตูนะครับปั่นโค้งๆ เจอมาติปได้รับไป เจ็ดจุดห้า คะแนนใช้ประสบการณ์ช่วยเกมรับได้ดีมีจังหวะเคลียร์บอลสวยๆหลายครั้งแถมช่วยประคองเกมตามข้างขวาได้ดีเยี่ยมยามที่วิลเลียมขึ้นเต็มเกมรุก ฟาบิโยได้รับไปแปดคะแนนถึงแม้มีประกบหลวมไปบ้างในบางจังหวะแต่โดยรวมเล่นเกมรับได้แข็งแกร่งมากช่วยสกัดสวยๆหลายครั้งโดยสถิติเคลียร์บอลจากพื้นที่อันตรายถึงแปดครั้งเลยทีเดียวซึ่งมากที่สุดในเกมเกมนี้ แอนดี้โรเบร์ตสันได้รับไปเจ็ดคะแนนเกมรับเจองานไม่หนักมากส่วนเกมรุกก็ช่วยเติมได้อย่างน่ากลัวเมื่อมีโอกาสทั้งๆที่ตัวเองก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บตรงข้อเท้าซ้ายซึ่งถือเป็นอีกเกมที่โรเบอร์ทุ่มเทสุดตัวเพื่อทีม จอร์จิโนวาเนดุมได้รับไปเจ็ดคะแนนอาจดูไม่โดดเด่นแต่ช่วยทีมแย่งบอลกลับคืนมาครอบครองได้หลายครั้งทำหน้าที่เป็นตัวคลัดกองอยู่หน้าแผงหลังได้อย่างยอดเยี่ยม จอร์แดนเฮนเดอร์สันได้รับไปเจ็ดคะแนนทำงานหนักในการช่วยเกมรับแถมมีจังหวะผ่านบอลได้เสียสวยๆหลายครั้ง เคอร์ติส โจนได้รับไปแปดคะแนนเกมนี้ดูดีมีความมุ่งมั่นดีเยี่ยมและพยายามที่จะทำประตูให้ได้ตั้งแต่ต้นเกมจนกระทั่งมาทำสำเร็จในนาทีที่ห้าสิบแปดซึ่งก็ต้องชมการวางเท้าของเจ้าตัวที่แตะบอลเข้าประตูไปได้ซึ่งไม่ใช่การยิงที่ง่ายๆเลยนะครับ ดิโก้โจต้าได้รับไป ห้าจุดห้า คะแนนเป็นวันที่เล่นไม่ออกมีส่วนร่วมกับเกมน้อยมากแถมการจับบอลก็ไม่เคยดีนักก็โดนเปลี่ยนตัวออกในท้ายที่สุด ซาดิโอ มาเน่ได้รับไปเจ็ดคะแนน แม้จังหวะสุดท้ายทำไม่ดีนักแต่มีความขยันในการใช้ความเร็วเล่นงานแนวรับคู่แข่งได้ตลอดและหลายหน โมเมซาลาห์ได้รับไปหกคะแนนยังคงเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนับตั้งแต่หายจากโควิด สิบเก้า มีส่วนร่วมกับเกมเยอะแต่การตัดสินใจจังหวะสุดท้ายทำได้ไม่ดีรวมถึงการจบสกอร์อีกด้วยที่ใช้โอกาสเปลือง เราไปดูตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามกันบ้างนะครับ โรเบโต เฟอร์มิโนแทนดิโก้โจต้าในนาทีที่หกสิบแปดได้รับไป หกจุดห้า คะแนนลงมาช่วยขับเคลื่อนเกมได้ดีขึ้นแต่น่าเสียดายที่จบสกอร์ไม่ได้ในจังหวะหลุดเข้าไปยิงเดียวๆยิงตีเซฟของโอนาน่าในช่วงท้ายเกม ลิสวิลเลียมแทนซาร่าในนาทีที่เก้าสิบไม่สามารถให้คะแนนได้เนื่องจากเวลาไม่เพียงพอ ส่วนทางด้านเจอร์เก้นคล็อปนะฮะได้รับไปแปดคะแนนวันนี้นะฮะเซอร์ไพรส์ด้วยการส่งเจ้าหนูเควินเคลเลเฮอร์ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยนะครับทั้งทั้งที่ยังมีอาเรียนเป็นมือสองนะครับก็ซื้อใจกันเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าไม่กลัวอะไรสักอย่างสำหรับเจอร์เก้นคล็อปนะครับแล้วก็เป็นการส่งลงตัวจริงในนัดแรกก็ทำผลงานได้อย่างสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆนะฮะ ในส่วนของตำแหน่งอื่นๆนะครับโดยพักเจโอมาติฟในเกมที่พบกับไบรตันเพื่อมาใส่เต็มที่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจะเห็นได้ชัดเจนว่าบอสวางแผนไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะเรียกได้ว่าการแก้เกมนะฮะก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยโดยการแก้เกมส่งดิโก้โจต้าออกทันทีเลยครับที่โชว์ฟอร์มไม่ออกและส่งโรเบโตเฟอร์มิโนลงแทนในนาทีที่หกสิบแปดเรียกได้ว่าคิดเร็วทำเร็วนะฮะไม่คิดช้าอีกต่อไปนะครับเรียกได้ว่าวันนี้แก้เกมนี่อย่างสุดยอดและก็จัดตัวผู้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับรับไปแปดคะแนน เฮนโดชินลิเวอร์พูลน่าจะยิงอาแจ็กซ์มากกว่าหนึ่งลูก ชนะน้อยไปหน่อยจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกัปตันทีมลิเวอร์พูลชี้ว่าหงส์แดงน่าจะยิงประตูได้มากกว่านี้หลังเปิดบ้านเชือดอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม หนึ่งศูนย์ แต่ระบุพอใจมากๆกับการได้รับชัยชนะขณะที่เคลเลเฮอร์นะฮะนาประตูมือสามพูดได้อย่างน่าสนใจหลังเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ช่วยให้ทีมคว้าสามแต้มได้สำเร็จ จอร์แดนเฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมลิเวอร์พูลเชื่อว่าทีมของตนน่าจะทำประตูได้มากกว่าหนึ่งลูกเมื่อเปรียบเทียบกับโอกาสที่มีหลังจากที่ทัพหงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์พิชิตอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม หนึ่งศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่มดีนัดที่ห้าเมื่อวันอังคารที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา ทั้งสองทีมนะครับสู้กันได้อย่างสนุกโดยต่างฝ่ายต่างมีโอกาสที่จะทำประตูขึ้นนำจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังในนาทีที่ห้าสิบแปดลิเวอร์พูลก็ได้ประตูชัยจากการยิงของเคอร์ติส โจนส์ทำให้พวกเขาคว้าตั๋วเข้าไปเล่นในรอบสิบหกทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์ของกลุ่มดีแน่นอนแล้วแม้เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกหนึ่งนัด ในการไปเยือนมิดทิลแลนด์ในวันพุธหน้าโดยในตอนนี้หงส์แดงมีสิบสองแต้มจากการลงแข่งห้านัด นำมาจากนะครับทีมอันดับ สามถึงสี่ แต้มผมคิดว่าเราน่าจะทำประตูนี้มากกว่านี้ สองสาม ลูกเมื่อมองถึงโอกาสที่เรามีซึ่งเราก็โชคดีเลยแต่โดยรวมแล้วผมดีใจมากๆกับการได้สามแต้มแถมเก็บคลีนชีทได้อีกด้วย เรารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันจะเป็นเกมที่ยากแต่ผมก็คิดว่านักเตะของเราทุกคนทำกันได้อย่างยอดเยี่ยมทุ่มเทสุดชีวิตตลอดทั้งเก้าสิบนาที และสมควรกับการเป็นฝ่ายชนะแฮนเดอร์สันเปิดใจหลังจบเกมเกมนี้นะครับเควิน เคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสามชาวไอริชได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงแทนอลิสันเบเกอร์ที่เจ็บต้นขาก็ทำผลงานได้น่าประทับใจสุดๆโดยเฉพาะจังหวะเซฟลูกโขกของคลาสยานฮุนตลาหัวหอกของอาจักรในช่วงท้ายเกมซึ่งเจ้าตัวก็เปิดใจว่าตนทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนักมาตลอดเพื่อเฝ้ารอโอกาสลงเล่นทุกวันผมทุ่มเทมากๆในการซ้อมซึ่งนั่นก็เพื่อจะทำให้แน่ใจว่าผมจะพร้อมเมื่อมีโอกาสมาถึงซึ่งก็ขอขอบคุณจริงๆที่คืนนี้ผมเซฟสวยๆได้ถึง สองสาม ครั้งประตูนายทวารหน้าหล่อในวัยยี่สิบสองปีกล่าว บทสรุปเราก็เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบแบบเบอร์นะครับส่วนนัดต่อไปที่จะพบกับมิดทิลแลนด์ตอนนั้นบอสก็คงจะ rotation นักเตะนะครับจะพักตัวหลักๆเอาไว้ซึ่งการไปเยือนมิดทิลแลนด์ไม่ใช่ไปเยือนที่เดนมาร์กนะครับโดยจะเตะที่สนามเป็นกลางที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับที่สนามซึ่งเคยเป็นบ้านของเจอร์เก้นคล็อปนั่นเองก็ทำให้เรา วางใจไปเปราะหนึ่งนะฮะเนื่องจากจะต้องพักตัวผู้เล่นหลักๆเอาไว้นะครับถือเป็นมินิหมายอันดีนะครับที่ผ่านเข้ารอบโดยที่บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นก็คือไม่มีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราด้วยนะฮะ แฟนบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับเชิญร่วมเสนอในการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยนะครับจวด